เป็นเปรตว่าน่าสงสารแล้วแต่เป็นเปรตซอมบี้น่าสงสารกว่า เอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเปรตซอมบี้นะซอมบี้ตัวนี้ตีพ่อตีแม่นะพอเวลาตายไปก็เลยเป็นเปรตแม้แต่ซอมบี้ก็ไม่สามารถหนีกฎแห่งกรรมได้ซอมบี้ตัวนี้นั้นจะมี target คือทั้งหมดโคตรเถื่อน ตีฟีดมี skill โคตรถึก survive zombie killer ตี area Horns Migration ฮายอแค่ชื่อด่านก็แบบอลังการแล้วเวอร์ <laughs> หน้าต่างกับหัวหรือเปล่าเนี่ยเจอฝูงแรดเยอะมากแล้วเจอแรดดำนะจังหวะนี้อ้าวกูลืมใส่แมวเปรตมา <laughs> นีโอไปหนึ่งรอบเออจะไม่ไหวเหรอวะเฮ้ยเอาจริงนะเนี่ยไม่ไหวว่ะทำไปเล่นไปอันนี้คือแบบแต่ละตัวก็ up level มาเยอะอยู่นะโอเค filibuster ของผมนะปล่อยไปหนึ่งทีไม่มีใครตาย <laughs> โอ้ยไม่ได้เอาตัวขี้มา มันเจอแรดเหล็กไงใช่ใช่ใช่อาจจะได้แพ้แล้วแหละอ่ะออกเลย จริงๆก็มีตัวคีนะหลายตัวอยู่แมวไฟฉายมาก่อนเลยตามไปด้วยพี่หมีโฮงปี๊บตัวนี้ตีขี้แล้วก็มาเลยแมวเปรตนะเปรตซอมบี้มาดูสิว่าแมวเปรตซอมบี้ตัวนี้เนี่ยจะโจมตีอย่างไรนะจะได้โจมตีหรือเปล่าแม่งโดนตี wave จะไม่ไหวนะเนี่ย
นุชส่งแต้มบุญมา
ได้เลยครับแต้มบุญที่ผมทำมาผมขอยกให้พี่
นุชไม่มีแต้มบุญเข้าตัวเราเลยอะนุช
นี่ตัวฉันไม่มีแต้มบุญเลยเหรอวะเนี่ยเออแมวเป็ดโจมตีแล้วใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมเหมือนว่ามันจะเป็นการแบบสะบัดหัวเพื่อโจมตีเว้ยแล้วแรดดำก็มาเรียบร้อยนะไม่เป็นไรส่งตัวนี้มา เป็นยาลบ ซักซาเอโดแลเกล ชื่ออะไรก็ไม่รู้โอเคจะไม่ไหวนะเนี่ยตั้งแต่แรดดำมาชีวิตเอ้าเรียบร้อยนะตัวอะไรเถื่อนวะ Assassin เบียร์หรือเปล่าเบียร์อะไรล่ะแบร์เจอ Assassin Bear เข้าไปเป็นไงล่ะอย่างเถื่อนนะตบ critical ด้วยมันก็เลยแบบตบแรดเหล็กได้นะหูยเอ้าแล้วแรดมาเพิ่มอ่ะ แรดดำแรดทมินแรดในเงามืดแปลกๆนะเฮ้ยนี่แกแอบเป็นแรดในเงามืดมาเหรอ
ฉันแรดตลอดเวลาอยู่แล้วโว้ยฉันภูมิใจในเผ่าพันธุ์แรด
เออโอเคแล้วเผ่าพันธุ์แรดก็แตกไปเรียบร้อยนะแล้วผมจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย เคลียร์ฝูงแรดไม่ไหวเลยเนี่ยดู นานไปแล้วนะนีโอไปหนึ่งรอบแล้วแมวเป็ดนี่ฮัลโหล cooldown กี่ชาติวะเนี่ยเฮ้ยผมว่าผมเล่นมานานแล้วนะดู cooldown แมวเป็ดแทบไม่กระเตื้องเลยเอาปล่อยตัวอื่นบ้างก็ได้เออทำไมไม่ปล่อยตัวอื่นไปโจมตีวะไปสิ Assassin Bear นั่นแหละอย่างเถื่อนนะ Assassin นานนานนานเหลือเกินมันนานมาก นานจนผมลืมไปแล้วว่าผมอยู่ตรงนี้มากี่ร้อยล้านปีผมเล่นด่านเนี้ยตั้งแต่แบบตอนที่เมกาโลดอนยังไล่จับปลาทูอยู่เลยอะ จนตอนนี้เมกาโลดอนสูญพันธุ์ไปแล้วอะผมก็ยังไม่ผ่านคิดดูสิว่าผมเล่นด่านนี้มานานแค่ไหนได้ตบบ้านสักทีโอ้แล้วมึงยังจะมาเพิ่มอีกเนี่ยนะเกินไปหรือเปล่าแถมยังมาเรื่อยๆแล้วดูเลือดมันโคตรเยอะนานนานนานเหลือเกิน โอเคได้ตบบ้านแล้วเว้ยเอาแล้วโอ้โหยาลบมาเพียบเลยยาลบ cooldown เร็วมาก Stick Kingdom ทู สำหรับด่านนี้จะเจอแรดโป่งใสเว้ยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมจะมีแมวตัวใหม่ Medic Cat นะสำหรับตัวนี้เนี่ยมันเอา แล้วทำไมด่านนี้ดันง่ายแล้ววะด่านที่แล้วเล่นตั้งนานโซนิกเจอโพนอสเหรอมันบอกด้วยว่าจะเจอศัตรูอะไรจัดว่าดีสำหรับ Medic Cat เนี่ยจะมี skill โคตรถึกเป้าหมายคือทั้งหมดนะไม่โดน wave ตี area ตีหน้าหลังแล้วดูการตีของมันนะโอ้โหแม่งยังได้นะฉันจะรักษาตูดแกเองนี่คำโปรยแกก็เถื่อนเหลือเกินนะเจ้า Medic Cat มาสิบอสมาเลยบอสจะมาไหมบอสมาแล้วนะโอ้โหเป็นไอตัวไอ เป็นแมว Uber ที่ตายเร็วมากตายเร็วตายเร็วโคตรๆฮะโซนิกสองโซนิกหนึ่งมันกระจอกไปอย่างนั้นเหรอมันก็เลยแบบมีโซนิกสองนะไปเลยพี่หมีห้องปี๊บตามไปด้วยแมวเป็ดแล้วก็แมวเป็ดเอ้ยเจอแมวข้างเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคโอเค
โอ้ฉันจะปกป้องบ้านนี้เองอาเฮือ
ขนาดพี่แมวข้างโอ้โห ดูท่าโจมตีมันแม่งโคตรอลังการชาร์จพลังแล้วยิงเป็นคลื่นเป็นแบบพลังคลื่นเต่าหรือเปล่าเนี่ยแม่งเอ้ยนีโอไปหนึ่งรอบนะแมวเป็ดของผมนั้นยังถึกอยู่ผมต้องส่งยาลบไปรัวๆนะเพราะว่ายาลบตัวนี้นั้นจะทำให้ผมชนะ <laughs> ได้ตรงไหนล่ะเดี๋ยวนะเออไซโคนไปไม่ไหวแล้วว่ะเฮ้ยถ้าไม่ชนะก็ไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ยคือแมวที่ผมมีมันก็จำกัดอะมันชื่ออะไรนะโพโนเป็นตัวสีแดงแล้วดู skill มัน slow knockback คี wave surge โอ้มามีแมวใหม่เข้ามาไว้ Sword Cat แมวดาบ อ๋อ อ่ะส่งอันนี้ไปก่อนแมวยาสีฟันแล้วก็แมววันนี้แมวนาฬิกาแล้วก็อันนี้แมวดาบแมวรักษาพยาบาลโอเค พี่หมีโฮงปี๊บไซโคนมา แมวเป็ดยาลบแมวดาบส่งมาทุกตัว เออแมวยาสีฟันเนี่ยจะตีฟีดแมวนาฬิกาก็ตีฟีดมี skill โคตรถึกแมวดาบนั้นตายเร็วมากมีเจาะโล่เจาะ barrier และเถื่อนนี่หว่าเถื่อนมาก oh my god oh my god oh my god อุ้ยเกือบแตกโอเคตอนนี้เหลือแค่แมวแทงไซโคน cooldown นานมากนานจะจัดแมวเป็ดก็ cooldown นานอย่างไงดีวะเนี่ยถ้าดึงแมวเป็ดออกอะน่าจะชนะง่ายใจเย็นมาดิมาดิมาแล้วโพโนมาแล้วปล่อยพี่หมีห้องปีไปแล้วก็แตกตาย oh my god ยังไงวะเนี่ยเอ้ยไม่ไหวแล้วโว้ยไซโคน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 ไปลีโอไปหนึ่งรอบเอ้ยไซโคนได้อยู่ไซโคนไม่ตายเข้าไปหมุนในจังหวะนี้นะไซโคนจะโดนพลังไม่รอดครับผม oh my god โอ้ยชนะไงโว้ยลูกทีมที่มีก็กระจอกแมวหมวกฟางตี knockback มี skill ป่าเถื่อนนะใส่มาคือมันจะเป็นแมวปกติอะซึ่งมันจะไปชนะได้อย่างไงวะเบจิต้าเหรอแล้ว Uber ส่วนใหญ่มันก็แบบเป็นตัวปกติอะมันจะไปชนะได้อย่างไร ดู skill ตีป่าเถื่อนติดโคตรบ่อยนีโอไปหนึ่งรอบเบจิต้ามาโอเค เอาแหละถ้าเกิดว่าได้ตบบอสอะชนะถ้าไม่ได้ตบอะแพ้ได้ตบไหมไม่ได้ตบแพ้อีกแล้วไม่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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยังเหลือพี่หมีพี่หมีห้องปี๊บสามพัน มาดิมาดิมาดิ พี่หมีจ๋าพี่หมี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 จ๋าสามพันพี่หมีไปแล้วโอเค โอเคสวยปั๊บปั๊บปั๊บเบจิต้ามาโอเคนั่นแหละฟิตโพโนได้แล้วเว้ยปึ๊บแมวหน้ากากมา นีโอไปหนึ่งรอบขัดจังหวะมันก่อนพี่หมีอ่ะทำไมพี่หมีรีบตายล่ะครับพี่ผมคาดหวังในตัวพี่นะครับพี่เอาแล้วแลกตายไปหมดแล้วเหลือแค่โพโนตัวเดียวนะเอาแหละจังหวะนี้ฉันจะปล่อยลูฟี่บวกฟางไปกำจัดแก เอาเร็วลูฟี่ตีป่าเถื่อนตัวไหนวะเอาเฮ้ยลูฟี่แม่งมี skill แบบมือยืดด้วยวะหมัดปืนกลนิกะโนนะนิกะนิกะโน โอเคได้อยู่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 ตีไม่แรงไม่เป็นไรขอแค่ได้ตีได้ knockback ก็ยังดีแล้วเรียบร้อยนะเคลียร์มอสไปได้โอ้ได้ลูฟี่แบกจัดๆเลย ลูฟี่ตี knockback โอ้ โซดิกสามส่งเบจิต้ามาก่อนเลย ตามไปด้วยปีศาจหน้ากากนีโอไปหนึ่งรอบแมวเป็ดมาได้เลยโอเคแล้วก็เตรียมปล่อยพี่หมีราคา สามพัน ไปเลยครับพี่หมีอย่าลบ cooldown เร็วจริงนะเร็วจะจัดเลยโอ้ my god เจอบาฮามุตทมินเทพบาฮามุตในเงามืดนะแล้วยังไงล่ะเทพบาฮามุตจะมาสู้กับยาลบผมได้อย่างไรนะนีโอไปหนึ่งรอบปล่อยลูฟี่ไปลูฟี่ฉันคาดหวังในการ knockback ของแกอยู่นะ
ได้เลยนดนิกานิกาโนมัดปืนกลนิกาเถื่อน
เอาเร็วนั่นแหละนั่นแหละใช่เลยตัวไหนฟิตโพโนวะไม่รู้เหมือนกันอย่าให้มันได้ตีโอ้โหโดนตีไปหนึ่งทีแมวเป็ดไม่ตายครับผมไม่เป็นไรนะเชื่อมันในผมศรัทธาในตัวผมสิอย่างนั้นแหละใช่เลยโพโนมาสองตัวฮัลโหลเอาเจงเด้แค่ตัวเดียวรอบที่แล้วเกือบจะไม่รอดนะแต่ว่ารอบนี้น่าจะรอดนะตบไม่ค่อยดีนะเอาเร็ว ลุยมัน อ๋อบอลเลอร์เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คืนชีพเถอะเอ้ยไปเร็ว Assassin แบร์เอาเร็ว ว้าวคืนชีพ แบไปส่งแบไปตบก่อนใช่เลยนั่นแหละ ใช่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 อย่าให้มันเดินหน้ามาได้เว้ยไม่งั้นบ้านผมเนี่ยแตกแน่นอนเพียงแค่ทีเดียวมึงตีขี้ด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยจำ skill โพโนไม่ได้แล้วไม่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  ไม่ ไม่ knockback มันไม่โอ้ยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ knockback มัน knockback มันใช่เลยลูฟี่ลูฟี่คือตัวแบกตัวแบก สู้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 ทำไมทีมผมมีแต่ตัวกากๆวะเฮ้ยปีศาจหน้ากากม่วงอย่าให้มันได้ตีอย่าให้มันได้ตี ว้ายสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เหนื่อยไว้เหนื่อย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 มากเหนื่อยมากเหนื่อยโคตรโคตรคือโพโนแม่งมึงก็โคตรจะเถื่อนน่ะแล้วลูกน้องฝั่งมันคือมาไม่หยุดมาไม่หยุดจริงๆมีลูฟี่ตัวเดียวอ่ะพอจะแบบขัดจังหวะโพโนได้อ่ะให้มันแบบตี knockback แล้วก็ตีป่าเถื่อนน่ะ เนี่ย ขอแค่ทีเดียวเท่านั้นบ้านผมแตกเลยกูยอมกูยอม สู้ไม่ได้อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคนขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ